สวัสดีค่ะ มาใหม่ค่ะ มาใหม่ค่ะ เมื่อกี้ ดูเด็กๆอยู่นะคะ เขาฝากเด็กไว้นะคะ เขาฝากเด็กให้ดูก่อน เมื่อกี้ก็เลยดูเด็ก เดี๋ยวจะมาล้างจานช่วยแม่กันก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเตรียมเคลียร์ก่อนนะ เคลียร์กระมังล้างใหม่ ใครเข้ามาแล้วทักทายกดหัวใจรัวๆคุยกันได้นะคะ กดหัวใจรัวๆคุยกันได้เด้อทักทายได้จ้า แต่ฉันไม่ได้อ่านคอมเมนต์หรอกนะ แต่ฉันจะมาอ่านทีหลังแล้วฉันไปทำความร่างจาน สวัสดีค่ะ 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 คุณป้าแมว เข้ามาแล้วกดหัวใจรัวๆให้ด้วยนะคะ มาทักทายกันนะคะ มาช่วยคุณแม่ล้างจาน หมูตรอนหมูตรอน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเด้อจ้า ที่ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ฉันนะ ตื่นเช้ามาก็ต้องมาล้างจานก่อน ล้างจานช่วยคุณแม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่โมด กดหัวใจรัวๆฉันนึงเด้อ เป็นกำลังใจฉันไลฟ์สดอีกต่อไป เช้ามาก็ต้องมาช่วยคุณแม่ล้างจาน แต่ฉันก็อยากไลฟ์สดคุยกับพวกแกด้า เออคุยกับพวกแกด้า ล้างจาน วันนี้ยังไม่ได้กินกาแฟดอกกาแฟกินไปแล้วเมื่อเช้า มาล้างจานคุยกันมากๆโอ้ย เห็นหอยฉันไหมไม่เห็นดอกเนาะ ขอบคุณค่ะที่กดหัวใจรัวๆให้ฉัน เป็นกำลังใจให้ฉันไลฟ์สดอีกต่อไปนะจ๊ะ ใครเข้ามาแล้วก็ทักทายฉันได้เด้อ มาล้างจานช่วยคุณแม่ ดูดูไปเด้อ ทำความรู้จักกันไว้ ใครไม่รู้จักฉันก็รู้จักฉันแบบเด้อ คนไหนที่รู้จักฉันแล้วก็รู้จักฉันให้มากขึ้น กินกาแฟแล้ว กินกาแฟกินคอลลาเจนแล้วเลยไม่ได้ไลฟ์สดทำวิดีโอเอา ก็เลยมาล้างจานคุยกันดีกว่า ชีวิตทุกวันต้องตื่นมาล้างจานเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้งานทำเลยค่ะ เดี๋ยวจะเริ่มงานประมาณวันที่สี่ งานที่สองของฉัน มีงานที่หนึ่งแล้วตอนนี้รายได้ไม่เพียงพอต้องหางานเพิ่มอีก ช่วงนี้โควิด ต้องหางานเพิ่มสองทางเลยจ้า ทางเดียวไม่พอแล้ว วันนี้ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ เมื่อวานกับวันก่อนหนาวหนาววันนี้ไม่ค่อยหนาวดอก ขายก๋วยเตี๋ยวคุณแม่ขายฉันเป็นคนช่วยฉันเป็นคนเสิร์ฟเป็นคนล้างจาน เดี๋ยววันที่สี่ฉันก็ได้ไปทำงานแล้วฉันจะเข้าไปเป็นสาวโรงงานอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าฉันอยู่บ้านเฉยๆแล้วฉันไม่มีรายได้ฉันหงุดหงิด ฉันต้องไปหางานทำอีก ฉันขายของออนไลน์แล้วฉันก็หางานเสริมอีกด้านหนึ่ง ตอนนี้ช่วงอยู่บ้านก็ช่วยคุณแม่ไปก่อน ว่าเขา กินของเขาก็ต้องช่วยเขาล้างจงล้างจานอะไรแบบนี้นะ โอ้ยลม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  ลมอย่านะอย่านะ อย่านะลมนะ เบาเบาเบาเออเออ สวัสดีจ้า ใครเข้ามาดูฉันแล้วก็กดหัวใจรัวๆเด้อทักทายคุยฉันได้ จะได้ไม่เหงาจะได้ทำความรู้จักกันให้มากขึ้น โรงงานเปิดใหม่ อะไรนะโรงงานอะไรวะแท็กแท็กทีมพาวเวอร์จำกัดโรงงานเขาเปิดใหม่จ้ะ ตอนนี้ใครที่แบบว่าตกงานผู้หญิงผู้ชายทอมกระเทยอะไรเขารับหมดเลยแต่ว่าอายุสิบแปดถึงสามสิบห้าเด้อใครจะไปทำงานโรงงานนี่ไปเลยจ้ะไปสมัครเลยเขารับเลยตอนนี้ อยู่บ้านเฉยๆรายได้มันไม่เข้าก็ต้องหางานละหลายๆด้านเด้ ออนไลน์เด้ง โรงงงโรงงานขายก๋วยเตี๋ยวล้างจุงล้างจานอะไรทำหมดเลยตอนนี้ ช่วงโควิด จะอดตายก็ต้องหาไปก่อน หาไปก่อนเด้อช่วงนี้ใครมีงานก็เกาะงานไว้ดีๆ โควิดมันมาอีกรอบหนึ่งแล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่กดหัวใจรัวๆให้ฉันด้วยจ้า ฉันจะได้มีกำลังใจไลฟ์สดอีก คนไหนที่ไม่รู้จักฉันก็เข้ามาดูฉันเด้อ กดหัวใจฉันได้ทักทายคุยฉันได้ เดี๋ยวเดี๋ยวคนไหนที่สนใจสินค้าที่ฉันขายเด้อ คอลลาเจนกาแฟทักทายฉันมาได้เลยทางแชทเด้อจ้ะ ว่าทางใต้คอมเมนต์ฉันบางทีฉัน อ่านมองไม่เห็นนะฉันพูดไปเรื่อยเปื่อยฉันก็เลยมองไม่เห็นใครสนใจเอ่อกาแฟคอลลาเจนอะไรเงี้ยทักทายฉันฉันมาได้เลยเด้อทางแชทเด้อจ้ะ ล้างจานช่วยคุณแม่ ทุกเช้าต้องมาล้างจานอะเดี๋ยวก่อนก่อนจะมาล้างจานฉันกินกาแฟไปแล้วกาแฟคอลลาเจน ยังไม่ได้กินข้าวเลย รองท้องไปก่อนคอลลาเจนฉันก็ผสมเอนไซม์เข้าไปมันรองท้องมันก็เลยทำให้ฉันไม่หิว แล้วฉันก็กินน้ำตามไปเยอะๆ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนนะคะ เข้ามาแล้วกดหัวใจรัวๆฉันเด้อกดไลค์ให้ฉันก็ได้ ตอนนี้ทำอะไรกันอยู่จ้า ใครทำงานแล้วทักทายฉันมาได้เด้อ หน้าบ้านฉันคนมันก็จะหลายนิดนึงเพราะว่าร้านฉันบ้านฉันขายก๋วยเตี๋ยว ใครใครอยากกินก๋วยเตี๋ยวก็มาเด้อร้านป้าแมวบ้านขามเด้อบ้านขาม อยู่โคราช อำเภอเฉลิมพระเกียรติมาเด้อก๋วยเตี๋ยวป้าแมวอร่อยอร่อย ฉัน ฉันการันตีได้เลยว่าก๋วยเตี๋ยวแม่ฉันอร่อยเพราะว่าฉันกินทุกวัน แกทำอร่อยก๋วยเตี๋ยวนะ อีเกต ลูกมึงก็อยู่นี่เด้อีเกต อีหากูต้องขยันละวะแหมโควิดมา งานการก็ไม่มีทำ ขายของออนไลน์ก็ขายดีอยู่เด้แต่ว่ามันได้แต่พอกิน เดี๋ยววันที่สี่ก็ไปหางานการทำแล้ว อันนี้ก็อยู่บ้านเฉยๆก็มาช่วยพ่อช่วยแม่เนาะ อยู่บ้านเฉยๆก็ไม่ได้ให้เปล่าประโยชน์เดี๋ยวมี เฟซบุ๊ก ไว้กับโพสต์ขายของไม่ทัวขายได้ทุกเก ทำอะไรอยู่เกียรติเข้างานยัง เกียรติทำงานยัง ปิวปิวปิว นี่นะอีเกตมันดูนะอีเกตฮัลโหลฮัลโหลเกต อีเกตมึงโทรมาหากูดู เกต เกตมึงโทรมาหากูดู
เออมีคนอยากดูด้วย
อีเกตมึงโทรมาหากูดู เดี๋ยวให้แม่ให้ลูกเขาดูเขาก่อนให้แม่เขาดูลูกเขาก่อน มาว่ะตอนนี้เขากำลังหลับมึงมาเร็วๆ ทำด้านเดียวไม่พอดอกตอนนี้นะกูน่ะก็ต้องหางานอีกงานหนึ่งทำ โทรมาดู
มาอยู่ชลบุรีเหมือนกัน
เอานางดีๆด้วยแม่มึงโทรมา อีเกดมึงโทรมาดู
ได้ยินไหมล่ะ
ได้ยินมันก็ดูนะ
เป็นทางอะไร
ลูกมันก็อยากเห็นคนแบบนี้กัน
มันปฏิเสธอีหานี่มันปฏิเสธทำไม
ทำงานบ้าน อาบน้ำแต่งตัวบ้างเหรอเว้ย
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ฉันต้องดู ใครสนใจกาแฟก็ทักทายมาได้เลยทางแชท
นี่นะ
ทางแชทนะคะ ใครสนใจกาแฟก็ทักมาได้เลยค่ะทางแชทหารายได้อีกสองทางเดี๋ยวก็ไปทำงานแล้วหารายได้ให้คุณพ่อกับคุณแม่คุณแม่กับคุณพ่อฉันต้องสบาย
สบายใหญ่
เอ้าสิ่งที่ไม่ถูก
เดี๋ยวนั่น
เดี๋ยวคนเดินโอ้ย ของหลายๆอย่าง
หนู
นะจานนั้นมาดู
ไปโรงเรียนกัน
โอ้ย ขอไปก่อนเด้อแล้วค่อยมาทักทายคุยกันใหม่เด้อ ใครเข้ามาดูย้อนหลังก็อย่าลืมกดหัวใจรัวๆฉันนะ ไอเกตโทรมาละไอเกต